สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นการนำเสนอ คอมเมนต์อาเซียน เมื่อแอดมินเขมรโชว์แหล่งท่องเที่ยวทางทะเล นั่นก็คือเกาะสะดัก ตั้งอยู่ในอ่าวไทย ห่างจากชายฝั่งอุทยานแห่งชาติโบตัมสาคร ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร หรือ หนึ่ง ไมล์ ในอำเภอคีรีสาคร จังหวัดเกาะกง ประเทศกัมพูชา ซึ่งเกาะแห่งนี้เป็นหมู่เกาะขนาดเล็กจำนวน สิบสอง เกาะ ซึ่งทั้งหมดอยู่ใกล้ๆกัน และติดกับแผ่นดินใหญ่ มีชุมชนชาวประมงอาศัยอยู่บนเกาะ ซึ่งมีผู้คนเชื้อสายเขมร จีน ไทย และเวียดนาม หมู่บ้านทอดยาวไปตามฝั่งตะวันออกของเกาะ ทางทิศตะวันตกมีเกสต์เฮาส์บังกะโลเล็กๆของเขมร ทางตอนใต้สุดของเกาะ เป็นที่ตั้งของรีสอร์ทตากอากาศสุดหรู เกาะสะดักมีชายฝั่งสองแห่ง แห่งหนึ่งอยู่ทางทิศใต้ และอีกแห่งหนึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกนั่นเอง เอาละครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เรามาฟังคอมเมนต์อาเซียน ที่ได้เห็นภาพเกาะแห่งนี้ของกัมพูชากันได้เลยนะครับ คอมเมนต์ที่หนึ่ง ตอนนี้ฉันร้องไห้เกี่ยวกับเทียโก้ เราควรจัดตั้งองค์กรคุณขแมโลกของเราเอง คนนี้แอดไม่แน่ใจว่าเขาเป็นคนที่ไหนนะครับ หลังจากนั้นก็มีคนมาตอบเขาหลายคอมเมนต์เลยนะครับ เช่น มันง่ายที่จะได้เข็มขัดจากงานมวยไทย เพราะมันไม่ใช่ของแท้แค่ก๊อปปี้ นั่นมันเป็นสาเหตุว่าทำไมคุณขแมจำนวนมาก จึงได้รับเข็มขัดจากประเทศไทย แต่ที่กัมพูชามันไม่ง่ายเลย ที่จะได้เข็มขัดจากคุณขแมมวยไทยหลายคน มาชกแค่เอาหัวแตกกลับไป คนนี้เป็นสาวเขมรนะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์ คอมเมนต์ที่สอง แล้วพบกันใหม่ปลายทางที่รัก คนนี้มาจากพัตบอง กัมพูชานะครับ คอมเมนต์ที่สาม ว้าว สวยมาก คนนี้เขาเป็นคนสิงคโปร์นะครับ คอมเมนต์ที่สี่ เอาเวลาไปแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวดีกว่า นักท่องเที่ยวจะได้เข้ามาเที่ยวเยอะ นำเงินมาพัฒนาประเทศ ดีกว่าไปนั่งรอเคลมวัฒนธรรมเบื้องบ้าน คนนี้เป็นคนไทยเราเองนะครับ คอมเมนต์ที่ห้า ดูมีเสน่ห์และสวยงามมาก คนนี้แอดก็ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นคนที่ไหนนะครับ คอมเมนต์ที่หก ดังนั้นผ่อนคลาย คนนี้เป็นสาวกัมพูชานะครับ เขาคงจะรู้สึกผ่อนคลายเมื่อได้เห็นภาพเกาะนะครับ คอมเมนต์ที่เจ็ด ดูไบแห่งอาเซียน คนนี้แอดมินก็ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นคนที่ไหนนะครับ คอมเมนต์ที่แปด เกาะเทวดา คนนี้เขาเป็นคนกัมพูชานะครับ คอมเมนต์ที่เก้า สุดลูกหูลูกตา คือเกาะสะดัก อาณาจักรแห่งความมหัศจรรย์ คนนี้ก็น่าจะเป็นคนกัมพูชานะครับ คอมเมนต์ที่สิบ สะพานปลาสวยงาม คนนี้เขาเป็นคนเวียดนามนะครับ เอาละครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับ สิบ คอมเมนต์อาเซียน เมื่อเห็นภาพเกาะสะดัก ซึ่งตั้งอยู่ในอ่าวไทยนะครับ ใครมีความคิดเห็นกันยังไงก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ วันนี้แอดมินหลอนๆ ก็จะกล่าวคำว่าขอบคุณและบายบาย <laughs>